สบายดีไพทุกคนยินดีตอนรับทุกคนเข้าสู่ซองพรน,น,น,นึคลิปนี้สีพรจะมาพาทุกคนบริหารงบ500 USD t เนาะ,ะเป็นงบที่สูงในระดับหนึ่งเนาะสูงหลายเติบเนาะทุกคนเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะเราจะมาบริหารงบ500ให้เบิร์นนกันเนาะสำหรับผูยที่ มีงบหลเนาะบริหารบอบเป็นเนาะเบิ่งคลิปนี้ให้จบแล้วจะบริหารเป็นแล้วจะสามารถสร้างกําไรได้ตลอดแน่นอนโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการบริหารกันก่อนเนาะก่อนที่เราจะเข้ามาเก็บกําไรตัวจริงอ่าโอเคบริหารงบ500ย USD หรือว่า500เหรียญเนาะหนึ่ง คือเกาเนาะทุกคนเนาะตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนอ่าทุกคนที่เข้ามาเทศเนาะทุกคนต้องมีเป้าหมายชัดเจนเนาะว่าทุกคนเข้ามาเทศเพื่ออย่างเพื่ออยากสร้างกําไรเพื่ออยากมีรายรับเพิ่มหรือว่าเพื่อเข้ามาลิน้นลินเนาะอันนี้อาจจะเป็นคําตอบของหลายๆคนเนาะหลายๆคนน่าจะตอบว่าเพื่ออยากสร้างรายรับ บางคนก็นจะตอบว่าเข้ามาลิดลินซื่อๆเนาะเอาประสบการณ์โอเคเนาะสำหรับการตั้งเป้าหมายเนาะของงบ500 u s d ยเนาะหรือว่า500เหรียญเนาะให้เก็บ1 0ของตน้นทุนพอเนาะงบยิ่งสูงเท่าใดเก็บน้อยเท่าใดความเสี่ยงยิ่งน้อยเท่านั้นโอกาสที่เราจะสร้างเงินได้มันยิ่งหลายขึ้นเนาะโอเคเป้าหมายได้หอบละ50 USDT ยหรือว่า10%ของตน้นทุน เป้าเสียพลาดสามไม้หยุดทันทีการเดินเงินต้องชัดเจนคือกันเนาะบ่มแม่าเดินมัวเนาะเดินมัวนี้ผิดวิธีเนาะคือตัวย่างเนาะเดินบทวิธีเดินไม้ละห้าสิบห้าสิบห้าสิบเนาะเดินสามไม้บ่วินจักไม้เนาะแล้วไปเดินไม้ละสิบเหรียญวินสิบไม้วินสิบไม้ทุกคนมามีกำไรปะ พาดไม้ห้าสิบสามไม้กับวินไม้ละสิบสิบไม้ติดกันเห็นบอกอัตราสนะสูงแต่ยังขาดถึงอันนี้เป็นการเดินเงินที่ผิดวิธีเนาะโอเคการเดินเงินเนาะสำหรับงบห้าเหรียญห้าร้อยเหรียญเนาะก็คือสีพ่พอนเองจะเดินซาวสามสิบเจ็ดสิบอ่นนี้เป็นการเดินคูณเงินพาดสามไม้คือหยุดทันทีนะทุกคนเนาะพาดสามไม้คือหยุดทันที สามเทคนิคทุกคนมีเงินแล้วมีเป้าหมายแล้วมีรูปแบบการเดือนเงินที่ชัดเจนแล้วเทคนิคก็ต้องมีเนาะต้องหู้ว่าเส้น S B 5 S B ส0 M A C D R S I Volume ตัวสิวัดต่างๆดิเคเตอร์ต่างๆต้องมีความหู้อ่วาวาง่ายๆคือต้องมีความหู้เกี่ยวกับการเทรดเนาะ,ะมีแต่เงิน บอสสมารถสูตลาดไดเนาะต้องมีความหูพร้อมให้ทุกคนศึกษาก่อนเนาะศึกษาฝึกฝนให้สำนานในระดับหนึ่งให้หูจังว่าว่าตลาดหูแปบ,บใดที่เขาถนัดเนาะ,ะให้เลือกตลาดที่ตนเองถนัดเข้ามาเทศเนาะโอเคอันนี้จะเป็น3วิธีการบริหารงบ500อันนี้เนาะเดี๋ยวเาเขา้เขาสู้การเทศตัวจริงกันเลยเนาะโอ้ตลาดรอบนี้ บงงามนะทุกคนเนาะบงงามจังหน่อยเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเขาจะไปไมน์ิดเลยซาวเนาะให้ทุกคนเลือกเทสตลาดที่ถนัดเดี๋ยวทุกคนเด้อตลาดตอนนี้เป็นตลาดที่สิพอนปลถนัดนะแต่ว่าสิพอนได้อัดคลิปแล้วเนาะสิพอนจะลองเข้าให้ทุกคนได้เบิ่งนํากันเนาะว่าเฮาจะสามารถสร้างกําไรจากตลาดนี้ได้หรือบ่เนาะอ่ะเทสบิตคอยน์เด้อทุกคนนะอาจารย์กดขายไปซาวยูดิตีเนาะไม่แรก กำไรของเฮาเป้าหมายเฮาคือ50เนาะทุกคนเนาะถ้าบ่ฮอดบ่เป็นหยังเนาะเหลืออีกหน่อยนึงเฮาก็จะหยุดเนาะถ้าว่ากลายไปก็ถือว่าดีอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งไม้แรกก่อนเนาะอ่าไม้แรกก่อนว่าจะวินได้บ่หนีงหน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะอ่าติดแนวครับติดแนวครับมาบ่เป็นหยังไม้นี้วินอ่าไ,ไม้แรกมาทุกคนเนาะไม้แรกเฮาจัดไปแล้วเรียบร้อยเนาะมาวินแล้วเฮาจะเดินซาวคือเกา นาะถ้าพลาดแล้วเขาจะคูณเงินขึ้นไปอ่าอันนี้เป็นวิธีการเดินเงินเนบอร์แม่น่า,อ,มนมาอ่าสิบอนเขียนซาวสามสิบเจ็ดสิบบอรแม,มาไม้ทวิตวินซาวไม้ที่สองคูณสามสิบเลยวินสามสิบไม้ที่คูณเจ็ดสิบเลย 30, อัน,ยอนนี้บอรแมนเดินแลกคนเด้อบอรแมนเด้อมาไมาน้นี้ตามขายอีกอ่าตามขายไปเลยเนาะขายไปตามเทรนเลยมาลุ้นน้ำกันก่อนมาลุ้นน้ำกันเอาได้นี่ จะสามารถวินได้บอลงมาแล้วทุกคนโอ้ไมนี้ลงแบบงงานนะทุกคน,นอะ่ะอันนี้เป็นการเทศพอดีเจอตลาดที่ชนดแล้วเนาะพอดีมันเป็นขาลงเนาะอ่าอันนี้เป็นตลาดที่ชนดของหลายๆคนเลยเนาะขาลงห้ามทุกคนกดซื้อเด็ดขาดเนาะถ้าทุกคนกดซื้อเป็นการส่วนตลาดเนาะ จะกดซื้อได้ก็ต่อเมื่อเขาต้องเบ่งโดหลวมของตลาดเนาะว่ามันมีแนวกั้นหรือว่าแนวหับไปหรือเปล่าเนาะถ้าบ่มีห้ามกดซื้อเนาะถึงมันะออกซื้อกะย่าเนาะเพราะว่ามันจะเป็นนิสัยถ้าเหากดไปแล้วเนาะเฮาจะมากส่วนตลอดอ่ะไม่นี้โอ้แหงขายยังไหลาเนาะไม่นี้จะต่างไปเลยเนาะเฮาจะบ่ส่วนนะทุกคนเนาะจะบ่ส่วนมัจะต่างไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเปลี่ยนแล้วเฮาจึงหาจังหวะเข้าหม่เนาะอ่ะ มาเบิ้งไม้นี้เนาะคันไม้นี้ผ่านก็นถือว่าถึงปะาเลยนะทุกคนเนาะผ่านไปในสามออเดอร์เนาะผ่านไปในสามออเดอร์เดี๋ยวเราเบิ้งอ่าสตอรี่เนเาะออไปแล้วสองเนาะบินสองอ่ามาเบิ้งไม้ที่สามไม้นี้มีโอกาสเสมอกับเสียนะทุกคนเนาะเป็นแทงน้อย,นอยเนยาะเกือบบ่เห็นเลยอ๋อผ่านทุกคนเนาะ อ่าเมื่อพาดเราก็จะคูณมาเป็นสามสิบนะทุกนเนาะเราก็จะคูณมาเป็นสามสิบอยบ่างแนวฮับอย่างบดถึงมาดูเนาะแนวฮับอยบ่างบดถึงเด้โอเคไม่นี้จะตามเทรนไปอีกรอบหนึ่งเนาะขายต่อเลยขายไปเลยนะอูเนซ่าออกบ โอ้เมืเนน่อก,กี้เน็ตค้างนะทุกคนเนาะโอ้ถ้าวินมันเมื่อกี้กันงามเนาะอะมาไม้นี้ขายอีกหอบนึงนะทุกคนเนาะอาไม้นี้ทันเนาะไม้นี้ทันไม่เมื่อกี้นี่ลงงามๆเลยนะทุกคนนะเนาะพอนะดีอินเทอร์เน็ตกะค้างเนาะกดกดแต่หกวิบอออกนะทุกคนเนาะอินเทอร์เน็ตซานันนึงอะถือว่าเขาพลาดไปเมื่อกี้เนาะถ้าบมพลาดน่าจะวนะินเนาะเมื่อกี้มาลงยาวๆเลยโอเคเดี๋ยวรุ่นไม้นี้น้ำการทุกคนไม้นี้ จะปิดได้ป่ะเดี๋ยวซูมเบิ่งใกล้ๆเนาะให้มันเห็นให้เทียนที่ใหญ่นิดนึงเนาะอ่าเพื่อความตื่นเต้นปิปลงมาโอเคสวยแดงน้อยกระแด้งนะทุกคนเนาะอ่านี่แหละเป็นการตามเทรนเนาะตามเทรนมาวินแล้วเอากระคูณเงินอโอ้ตอนนี้เฮากำไรอยู่46แล้วเลยทุกคนนะกำไรอยู่46แล้วเนาะ,นะเดี๋ยวเฮาเอากำไร50เอาไป่ายไปพอเนาะ ไปไปพอเจ้าบอหลายเนาะหกจุดจุดห้าเนาะหกจุดห้ามาไม่นี้ขายอีกเนาะทุกคนเนาะอ่าเอาไปไปพอเฮาบอเจะเดินลงมาเนาะเพราะว่าเป่าเฮาเหลืออีกน้อยเดียวเนาะอีกน้อยเดียวเท่านั้นเนาะมาลุ้นทุกันทุกคนออเดอร์นี้จะลงมาปิดออเดอร์ขายได้หรือบอบีบไปบีบมาอีกละเนาะ เริ่มเป็นตลาดที่เข้ายากละอ่าเห็นบอ,น,อน,นี้เป็นการตามเทรนนะทุกคนเนาะมาถือว่าเราประสบผลสำเร็จนะทุกคนเนาะเราก็นนาออ,อ,กอเดอร์ไปถือว่าสวยงามเนาะกำไรมา52เนาะถือว่าเกินเป้ามาในนึนงเนาะออ,อเดอร์ไป2 4 5ออเดอร์นเนาะเขาวินไปที่4ออเดอร์เนาะ พาดหนึ่งออเดอร์เนาะอันนี้แหละเป็นการตามเทรนเนาะทุกคนเนาะถ้าทุกคนส่วนนี้คิดว่าน่าจะวินแต่ออเดอร์เดียวนี้นเนาะเรือนนั้นจะพลาดเปิดอันนี้เป็นการส่วนเทรนถ้าตามเทรนนี่จะงามเนาะอันนี้เป็นเทรนขาลงอ่าเห็นปะอันนี้เป็นการเทดในตลาดที่ตนเองถนัดเนาะก็ะคือเทดตามเทรนเลยอ่านี่ก็จะเป็นวิธีการบริหารงบ5 0 0 u s d t วเนาะว่าบริหารแบบใดเดินเงินแบบใดตั้งเป้าหมายแบบใด ใส่เทคนิคใดในการเทรดนะทุกคนเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเกิดประโยชน์ให้กับคนที่มีโงบหลายเนาะแล้วบริหารบอรได้เบิ่งคลิปนี้ให้จบแล้วเจ้าจะมีเทคนิคมีการบริหารมีการเดนเินเงินที่ถือวิธีแล้วเจ้าจะสามารถสร้างกําไรได้และเจ้าจะสามารถได้ถอนเงินเข้ากระเป๋าเจ้าตลอดไปนะทุกคนะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะทุกคนเนาฝากทุกคนกดไลค์กด like, ถ้าว่าคลิปนี้ประโยชน์เนาะกดแชร์ให้มูเพื่อนหรือว่ากดคอมเมนต์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สีพรเองได้เห็ดคลิปดีๆแบบนี้เนาะได้เห็ดคลิปแชร์ความู้ดีๆแบบนี้ออกไปให้ทุกคนได้เบิงนํำกันเนาะเอาไว้เจอกันใน EP หน้าสำหรับ EP นี้บ๊ายบาย